บันทึกไทยเบฟหน้านี้คือบันทึกแห่งแรงบันดาลใจ จากการประกวดภาพถ่ายช้าง Fine Art Photo Contest ครั้งที่สอง ภาพหนึ่งภาพสามารถถ่ายทอดอารมณ์ ความรู้สึกให้กับผู้ชมได้ และยังสร้างจินตนาการที่ไม่สิ้นสุดแก่ศิลปิน ได้ถ่ายทอดผลงานออกมา
คือไอ้นิทรรศการช้างไฟอาร์ตเนี่ยผมคิดว่าจะเป็นนิทรรศการที่ มุ่งเน้นให้ศิลปินภาพถ่ายเนี่ยกลับมาสนใจแนวคิดในการสร้างงานมากกว่ากระบวนการ ในการถ่ายภาพ
การประกวดภาพถ่ายช้าง Fine Art Photo Contest ครั้งที่สอง เป็นเวทีที่เปิดโอกาสให้ศิลปินทั้งคนไทยและต่างชาติ ได้สร้างสรรค์ผลงานและมุมมองทางศิลปะ ที่แสดงถึงจินตนาการอันกว้างไกลของศิลปิน เพื่อเป็นการส่งเสริมวงการภาพถ่ายของไทย ให้มีความหลากหลาย
จริงๆ ปีนี้เนี่ยคือถ้าเทียบจากปีที่แล้วเนี่ยคือสนคนเนี่ยสนใจมากขึ้น ปีที่แล้วจากต่างประเทศนี่แทบจะไม่มีเลย แต่ปีนี้เนี่ยรู้สึกเท่าที่จำได้ก็ประมาณ สามร้อยเก้าสิบ กว่าคนที่ส่งเข้ามาก็เป็นที่น่ายินดี
การประกวดภาพถ่ายช้าง Fine Art Photo Contest นับเป็นการส่งเสริมและสนับสนุนให้ศิลปินไทยก้าวไปสู่เวทีระดับโลก
ก็อยากจะให้น้องๆรุ่นใหม่นะที่มองเห็นงานภาพถ่ายเป็นศิลปะ แล้วก็ต้องการที่จะเป็นเวทีที่แตกต่างจากการประกวดภาพถ่ายทั่วไปที่เน้นความสวยงามและองค์ประกอบเนี่ยถ้าเรารู้สึกว่าเราอยากจะมีคอนเซปต์เนื้อหาเข้ามาแทรกมีความคิดนะมีแก่นความคิดเป็นชุดเนี่ยก็ผมว่าพื้นที่ตรงนี้เหมาะสมที่สุด
ไทยเบฟขอบันทึก การประกวดภาพถ่ายช้าง Fine Art Photo Contest ครั้งที่สอง เพื่อส่งต่อแรงบันดาลใจสู่สังคมไทย บริษัท Thaibeverage จำกัดมหาชน